พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮาสุขุสุขคนนะครับ ขอสวัสดีในช่วงเช้าของวันที่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ดครับวันนี้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ตรงกับวันพฤหัสพอดี
ครับวันพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ด เป็นงาน
ทุกคณะทุกทีมเตรียมความพร้อมมาเต็มพิกัดเลย
ในเขตตำบลขวางเมื่อนี้นะครับทางอาโดมทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮากับตักบาตรแล้วก็ เป็นการ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง หรือ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อนสิเปิดวงนะครับ ก็ อสุขุมก็บ่ได้ไปร่วมงานน้ำเพิ่นดอกนะครับยากทางนี้ล่ะนี่ยากงานอบตอยู่นะครับยากทางงานอบต ยากทางงานอบตเพิ่นอยู่ นะครับ เอาเดี๋ยวท่านเดี๋ยวจะมาเปิดเพลงเด้อเดี๋ยวผมเช็คกัน นี่ อยากทำงานอบตออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ
หมู่สิบห้านะครับโอเคครับ
แต่ละหมู่บ้าน
นะครับ
แต่ละหมู่บ้าน
ที่คุณอัดมา
บ้านโชคชัยเพิ่นมีเขา
ถ่ายไว้นะครับตอนนี้เราถ่ายไว้กับคุณหมอนะครับถ่ายไว้เลยนะครับเผื่อเราจะไม่ถูกจับไม่ถูกผัก
ถุงละห้าสิบบาท
ไม่ถูกผักถูกผักนะครับถ่ายภาพเลยนะครับ
ห้าบาทโอ้เป็นตะเสียไปออมเดี๋ยว
เอาซื้อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองานกันอยู่มาซื้อคือตอนนี้มันจะไม่มีของเก็บ
มันมันมันเขาโทรมัน
ยูทูบครับออกทั่วโลกเลยนะครับวันนี้เราออกทั่วโลกเลย
ห้าบาทห้าบาทค่ะถามหนึ่ง
อ๋อครับครับครับเอาเอาไว้นี่แล้วก่อนที่มาซื้อที่หลังพอวันบ่มีหมองเก็บ
มีถุงยางใส่ให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ
ครับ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 แถมทุกอย่าง
จ้า
พอซื้อผักแถมทุกอย่างเนาะ
แถมหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
แถมหนึ่งอันใต้นี่ก็แถมถุงยางอยู่นี่หวานอร่อยดีจ้า
แม่แม่แม่เสียอยู่เสียอยู่ แต่ว่าตอนนี้บ้านได้ซื้อเด้เพราะว่าซื้อไปแล้วมันสิเบิด มันสิเบิดก่อน อ่ะสู้ๆทีมงานเท่านะครับโชคชัยหมู่สีนะครับ อันนี้ของหมูหาหมูหานะครับหมูหาหมูหาอ่ะสู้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 สีสุขสู้สู้ เรามาออก YouTube ทั่วโลกกันออก YouTube ทั่วโลกกัน
ท่านนะคะขอเสียงผู้
ผลิตภัณฑ์ของ สินค้าของ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน บักขามป้อม ผักชะอมผักขาบ้านเฮาล่ะพริกแล้วก็ผักอีเลิศผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
บักฮุงบักสมบ่บ่แม่นบักสมบ่บักขามป้อม
นะคะ
แล้วก็ปลาลาบองนะครับปลาลาบอง
ขยับเก้าอี้ไปไว้ที่ของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละหมู่นะคะเพื่อที่จะร่วมกันออกกำลังกาย
สวัสดีครับ หมู่ใดน้อนี่
หมู่เจ็ดจ้า
อ่าหมู่เกตหมู่เกตหนองยางปลาดอกทัวสมางามคือผู้ขายแท้ เออเนาะเดี๋ยวจะมาซื้อดอกแต่ว่างามงามคือผู้ขายนี่ล่ะ เอาน้องยางสู้ๆหมู่เกตสู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆสู้
บ้านไหนนะคะจะได้
กันอยากเห็นกันภาพในมือนี้กดเข้าในช่องอสุขุมลำเพิ่น Official เด้อออก YouTube เป็น กดเข้าไปเบิ่งแล้วก็ติดตามให้น้ำเน่
นิดนึง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อ
สามารถมาถ่ายภาพได้นะคะ ถ่ายภาพสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
สวัสดีพี่น้องหมู่เก้าสวัสดีพี่น้องหมู่เก้าน้องย่างบ่อยู่นี่บ่เข้ากันเลยแม่นบ่
รวมกัน
แต่ก็บ่เข้ากันเลยแม่นบ่
ก็มาคอยสามหมู่กับว่าของกันนี่แหละจ้า
เขาจะไปเข้ากันที่หลัง
เข้ากันที่หลัง
อ๋อกระโปรงจะได้จะมางามกระดอกกระเดียแท้เอองามเทั้งคนเทั้งเสือเทั้งกระโปรง เออ กระตาไปเท่าไหร่ล่ะนี่
สองร้อยยี่สิบจ้า
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบค่ะ น้อย
งามเนาะ
สองร้อยยี่สิบง่ายก็สองร้อยยี่สิบ
โอ้หมู่เก่าทำไมมีแต่แนวงามๆแต่ฮั่น เนาะ ดอกไม้ก็งาม ผู้นางเฝ้าก็งาม ผู้ขายก็งาม
เอาดอกลอยอยู่ไหนเอ่ย
กำลังย่องกำลังย่องหมู่เก่าไว้พี่ เออ
โอ้ตายตายตายตีตามเขาไม่จ้า
เป็นอย่างนอนอ่ะเนาะเอาเอาเอาเส้นแสบก่อนเส้นแสบก่อน
ปกติปีที่แล้วตีกาขึ้นเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องหมู่ห้านะครับหมู่สิบห้าหมู่สิบห้า
ปีนี้มียาดีหรือเปล่า
มามีแต่พวกงามๆแต่ละนี่ก็ได้
สมุนไพรชั้นดีนะ
สวัสดีครับ
จีไล่บ่ จีไล่บ่เอา เอาแต่พวกงาม
เออเอาแต่พวกงามมาก ผู้จีไล่เอาไว้เฮี้ยนดีปะแม่นบ่ผู้จีไล่ไว้เฮี้ยนแม่นบ่
จีไล่เอาไว้เยี่ยม
สวัสดีครับพี่น้องหมู่ที่สิบเก้าสวัสดีครับ โอ้ยบาไปทั้งหุ่นงามเนี่ยทั้งพี่งามกว่าอีก เนาะเอาสู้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 ครับสู้สู้สู้
แต่ละบูธแต่ละบูธต้องเก็บแต่ละบูธต้องเก็บของเขาให้ดีนะครับเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องหมู่แปดแกงโกสมเฮาสวัสดีครับ อันเป็นอย่างน้อฝันกันอยู่นี่ไว้แต่ขาแต่ตีผู้ใด
ออกกำลังกาย
โอ้ออกกำลังกายตีโอ้บ่แม่นไว้
กับฟาดเลยจ้า
เออ อืมพาเขามาฝันเป็นเกลียวนะครับ เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย มีลูกประคบพร้อม ลูกประคบพร้อมสมุนไพรนะครับ เจ็บปวดนวดร่างกายเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นนะครับ อันนี้อุปกรณ์ออกกำลังกาย
น่าเห็นไหม ไม่เอาอาวุธ
ของมาอยู่ด้วยกันเลยหมู่ที่สิบหก
หัวทุ่มเลย เยี่ยมมันเป็นสร้างหัวใส่ชนกันเลยนะ
อันนี้หมู่อย่างนะหมู่ที่สิบแปด
นะครับสำหรับ
แกงโกสุม
พกความมั่นใจมาเต็มร้อย
อุปกรณ์ออกกำลังกาย
ทีนี้จะมาเอาเงินแสนกลับบ้านให้ได้ เพื่อจะไปพัฒนาหมู่บ้านของเรา
ครับผมครับครับเส้นแสบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อมานะครับมาในชุดเสื้อสีแดงนะครับโอ้โหมาพร้อมความพร้อมเพรียงนะครับ
ห้าสิบบาทมะนาว
นะครับ หมู่ห้านะครับนี่คือหมู่ห้านะครับ มาปีนี้ก็สวยเลยนะครับแสดงว่าชุดเก่าขัดออกหมดแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องหมู่หกสวัสดีครับพี่น้องหมู่หกปาดไปหลอกเบื้องอื่นหมองอื่นกับว่ามันงามพอแล้ว มาหมู่หกเขามางามกว่าหมู่กระดอกกระเดียแท้
แต่คนใหม่อสม หมู่ห้านี่นะ
มาหมู่หกงามก็หมู่สู่คนนรวดวันนี้แบบ
สวัสดีแม่ผู้ช่วยนะครับโอ้โหนำทีมงานเลยท่านประธานอสม หมู่ที่
อันว่างามคือได้ใส่แว่นตาเนาะเนาะ
สิบแปด โอ้หมู่ที่แปด
จะหนังสือมาใส่บ่ได้
หมู่ที่แปด บ้านแก่งโกสุมอ่ามาแล้วนะครับแปดแก่งโกสุม เสดงหูจักกันกับเบอร์นี่แหละเด้อหมู่ไหนหมู่ไหนก็เลย
สวัสดีครับพี่น้องชาวหมู่สิบเจ็ด
เพราะว่าพวกคนหูจักหมู่นั่นหมู่นี่หมู่แปดแก่งโกสุมมาในอาวุธแบบยางยืด
ครับ ไปเลาะเบื้องบ้านนั่นบ้านนี่
เออผิดใจใครไม่ได้ยิงหำอย่างเดียวเลย
มีแต่บ้านงามๆ มาฮอดบ้านนี่ก็งามงามกว่าสุบ้านอีก
นี่ละอาวุธที่นะครับ
แต่ว่าสู่หมู่หกว่าได้ไหม
ความจริงมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ละ
งามอยู่แต่ว่าคือสู่หมู่หกว่าได้แต่นี่
บูธแต่ละหมู่นำอาวุธมาเต็มพิกัดเลย
เออเนาะ
ได้ก็ได้จะไปนี่แม่จะไป
นั่นยังล่ะ
ความยากงามยกให้ยุติว่าความกินหมูสิบเจ็ดกินหลายกว่า
เออ
ความมาบ่ให้ความมาบ่ให้
มาทางพี่ก่อนไปเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ่อผ้าเขาผ้าแรงแล้วบ้านนี่บ่ไปใส่ดอกบ้านเนี่ย
สิแวะกิน
บักเขือก็อยู่นี่บักฟักก็อยู่นี่ ผักตบชวาก็อยู่นี่มะนาวมะกรูด ดอกไม้ดอกไหล
อ่า
ปลาแดกบองหน่อไม้ต้ม
ยังนะครับยังไม่ถึงพิธีการนะครับยังไม่ได้เปิดงานนะครับ
หน่อไม้เสริมบักฮุง เจ้าของเจ้าของผ้าเขาจะมางามกระดอกกระเดียแท้
ประธานงานก็อยู่สักครู่
บักขามจะมีนะคะเจ้าของผ้าเขาก็ได้
เออ
ขณะนี้เวลาแปดโมงอีกสี่สิบแปดนาทีนะครับ
เนาะ เออ มีแต่พวกงามๆมานี่แม่
เวลาเป็นทางการนะครับ เบรกอยู่ด้านหลังทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับเบรกนะครับกาแฟร้อนๆนะครับจากเจ๊แป๋วคนสวย
พี่น้องชาวอสม พี่น้องชาวจิตอาสาสาสาธารณสุข
อันพอเจลี่ขอบอกกันน้องนะพอเจลี่ ผู้ซอยบอก <laughs> มีการแซวกันด้วย กาแฟร้อนๆนะครับกาแฟร้อนเรามีบริการกันแล้วนะครับ นะครับขออนุเคราะห์สำหรับเจ๊แป๋วนะครับจัดมาให้พวกเราดื่มนะครับกาแฟร้อนนะครับฝั่งทิศตะวันออกนะครับ
กองเข่า กองเข่าเพิ่นเอามาขายพี่น้องกองเข่าเพิ่นเอามาขาย
หาเชิญเลยนะครับ
ทิปกองเข่ากองละร้อย กองละร้อยราคาเดียวกันเบิดติแม่
อัน แม่นค่ะอันนี้อันละร้อย
แม่นอันกองละร้อยโอ้งามเลยฝีมือเนาะ
หมูไหนนอนเนี่ยเนาะ หมูที่สิบสี่
ฝีมือจักสานครับฝีมือจักสาน
อ่าขอบคุณหมูที่สิบสี่
ของพี่น้องชาวหมู่สี่สิบสี่เนาะ
บ้านท่างามอ๋อหมูที่สี่บ้านท่างามก็ที่มีสุภาพบุรุษหลายแต่ว่าที่นี่เนี่ยว่าสิมาเอาแชมป์ซะว่าของปีนี้เนี่ย
งาม
เอา
โอ้โห อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้น้องไม่สมใช่ไหมยังนี่
น้องไม่สมจ้า น้องไม่สมค่ะกินแล้วแถวหักจ้า
โอ้จะได้แขวหักเนาะ
จัดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับอุปกรณ์และสถานที่แต่ละบูธ
อุปกรณ์ออกกำลังกาย
ค่ะออกกำลังกาย
นะครับ สินค้าทุกอย่างที่ท่านนำมานะครับเป็นสินค้าสำคัญมาก
จะมาเอาที่หนึ่งค่ะจะ
การซื้อขายกันได้นะครับ
บรรจุไส้เห็นบ่นี่
บรรจุปูนกับไส้ค่ะ นวัตกรรมเป็นดัมเบลประยุกต์ค่ะ
เหมือนหมู่ที่เตรียมเพลงมานะคะเอาเพลงไปลงกับ
โอ้นวัตกรรมโอ้เนาะ ที่ก็ไปซื้อเพิ่นได้เนาะ
ท้าวอานนท์นะคะเอาเพลงไปไปเลือกไว้เลยนะคะเพราะว่าสัก
จ้า
อุปกรณ์นี่ออกกำลังกายดี
ครู่ พิธีเปิดเสร็จแล้ว
จ้าจ้า
ตีหัวหมาก็ได้
มีหัวหมาก็ได้ผู้ใดมานำเลย
จับฉลากการแข่งลำดับการ
ตีหัวพ่อบ้านก็ได้
ผู้อ่านพ่อบ้านพ่อบ้านใจดีค่ะพ่อได้
แข่งขันนะคะเพลงที่ท่านเตรียม
อ๋อ
ตีหัว
มา
โอ
จ้า
นะคะเอาไปเตรียมกับท้าวอานนท์ข้างหลังเลยนะคะ
เคครับพ่อบ้านพ่อบ้านดีอยู่เป็นบ่เป็นพ่อบ้านพ่อเฮือนอยู่เป็นบ่เลยบ่ได้ใส่อุปกรณ์นี่
จ้าจ้า จ้าค่ะ บอค่ะพี่แต่จะของใส่เองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงใจด้วยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮานะครับ
ผู้เบิร์ใหญ่ของเฮาค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็ได้พี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
อาจารย์ ค่ะ